บัฟเฟตต์อวย Apple เพราะลูกค้าภักดีและ iPhone มีความจำเป็นมากกว่ารถคันที่สอง การประชุม Berkshire Hathaway ในวันศุกร์ที่ผ่านมา Warren Buffett ซี อี โอ ของ Berkshire และเป็นนักลงทุนชื่อดังระดับโลกได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับ Apple ว่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในกลุ่มบริษัทที่ลงทุน ซึ่งเขาเชื่อว่า iPhone มีความจำเป็นต่อผู้ใช้มากกว่ารถคันที่สอง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นของ Apple ถึงมีสัดส่วนมากกว่าหุ้นอื่นๆใน Berkshire Berkshire Hathaway ได้เข้าซื้อหุ้นของ Apple ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ Warren Buffett จะออกมาย้ำหลายรอบว่าเขาไม่เข้าใจในอุปกรณ์อย่าง iPhone เท่าไหร่นัก แต่เขาเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภค และการที่ลูกค้ามีความภักดีต่อแบรนด์ได้ดี และบัฟเฟตต์เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ iPhone เมื่อปี สองพันยี่สิบ Warren Buffett ให้เหตุผลว่า Apple อยู่ในจุดที่ลูกค้าอาจจะยอมจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ประมาณ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้า บาท สำหรับโทรศัพท์ และถ้าต้องจ่าย สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท สำหรับการมีรถคันที่สอง แต่ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผู้ใช้จะยอมสละรถคันที่สองทิ้งและเลือก iPhone แทน ซึ่งบัฟเฟตต์มองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ทาที่ไม่ธรรมดาเลย และถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็รู้สึกดีมากที่มีหุ้นถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก พันล้านดอลลาร์ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ บัฟเฟตต์ได้กล่าวว่า Apple อาจจะเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดในโลก และในการประชุมที่ผ่านมาเขาแสดงความมั่นใจมากกว่าเดิม โดยกล่าวว่า Apple เป็นธุรกิจที่ดีกว่าทุกๆ ธุรกิจที่ลงทุนอยู่ ถ้านับตามสัดส่วนที่ Berkshire เข้าไปลงทุนพบว่ามีสัดส่วนการลงทุนในหุ้น Apple สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายชื่อหุ้นใหญ่ ห้า อันดับแรก Apple หนึ่งร้อยสิบหกจุดสามหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ Bank of America สามสิบสามจุดสี่ห้า พันล้านดอลลาร์ Chevron ยี่สิบเก้าจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ Coca-Cola ยี่สิบห้าจุดสี่สี่ พันล้านดอลลาร์ American Express ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ พันล้านดอลลาร์